ไปนั่งรถเก๋งได้เหรอพี่
อันนี้ของรถเก๋งหมดเลยเหรอ
แจ๊สสีดำอ่ะ
สีอะไรฮะแจ๊
สีดำ
สสีดำมีแต่งไหมโรเตี้ยอะไรป่ะ
ผมว่าเดิมๆสภาพเดิมๆใช่เพราะว่ามันวิ่งเลนขวาสุดเลยใช่ไหม
สภาพเดิมๆลงไปทางนี้เหรอ
แล้วมันก็ไปนู่นเลยแล้วก็พี่แท็กซี่คันหนึ่งอ่ะก็มาอีกก็เท่ากับคันที่สามเฮ้ย
เฮ้ย น้องรีบเข้ามาน้องรีบเข้ามาน้องรีบเข้ามายังไงนะ
มันวิ่งขวาฝั่งนู้นใช่ไหมพี่ก็คือกระบะคันนี้มาก่อน
อ่า อ่า
พอกระบะมาปุ๊บเขาหักหลบ ผมขับแท็กซี่ผมก็หักหลบ
อ่า
แล้วมีพี่แท็กซี่คันหนึ่งอ่ะเขาขับมาบอกว่ามันไปนู่นเลย มันมุดแล้วไปนู่นเลย
มันไม่น่าจะไปได้ไกลปะ
น่าจะนะพี่มันเมาอ่ะผมว่ามันน่าอยู่แถวเผลอๆมันหลบ
มันเมานะ นี่รองเท้าพี่เขาปะ
ผมว่าน่าหลบอยู่ในซอยแล้วพูดถึงนะ ไม่น่าจะไปไกลหรอก เพราะมีเจ้าที่มาอยู่นะตอนแรกอ่ะ
ประสาน มีตำรวจไหม
ใช่มีสายตรวจมาอยู่
มาแล้วเหรอ
ใช่ครับแต่เขาบอกว่าไปบอกท้องที่แล้ว
วอบอกท้องที่แล้ว เขายังพูดคุยรู้เรื่องตอบสนองอยู่นะ เบลอยู่ในเบลอยู่ปะ ประสานหน่อย ตำรวจมาจากไหนอะมาจากฝั่งไหน
ตำรวจเขาขี่ย้อนขึ้นมาเหมือนกันพี่
ตำรวจก็ขี่ย้อนขึ้นมาเหรอน่าจะมีเหตุอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เดี๋ยวพี่
แล้วก็มีชุดหนึ่งขี่ไปดูแล้วเขาบอกไม่ทันแล้ว แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวรอท้องที่ไล่กล้องเอาแต่มันมาไวไวเลยแหละ
ไม่ แล้วอีกชุดหนึ่งอะบอกว่าไงนะบอกไม่ทันแล้ว
ใช่เขาบอกน่าไม่ทันแล้วเพราะมันขับไปนู่นแล้ว ก็คือเหมือนพี่สายตรวจขึ้นมาปุ๊บใช่ไหมเขาถามว่าไปทางไหนบอกว่าย้อนไปนี่ปุ๊บพี่แท็กซี่เลยบอกไปทางนู้นเขาก็เหมือนลงไปดู น่าจะไม่เห็น เพราะทั้งหมดมาสี่คนนะ
มากัน4 คน
มอไซค์สองคันเจ้าที่ตำรวจนะ
เขาก็ไล่ไป
ใช่ไล่ไปสองคนอีกสองคนอยู่นี้
แล้วตอนนี้ตำรวจไปไหนละ
ไปแล้วเขาบอกว่าแจ้งท้องที่แล้ว
แจ้งท้องที่แล้ว
เขาบอกรอร้อยเวรหรือรออะไรมา
บนสะพานข้ามแยก ศรีเอี่ยม บางนาครับ คือตอนที่เขาย้อนศรมามีตำรวจไล่ตามมาด้วยถูกปะ
มันน่าประมาณ5 นาทีได้ที่ตำรวจเขาขึ้นมาเหมือนเขารับแจ้งหรือเปล่า
ก็ย้อนมาเหมือนกัน
ใช่ใช่ แต่ไวอะรู้ว่าไวเลยแหละกระบะหักหลบปุ๊บ ผมขับแท็กซี่ตามมาอีกทีใช่ไหม
ขึ้นมาใจเอ๋เหรอ
ผมก็บีบแตรเลยมันย้อนวิ่งขวานี่เลย
เหรอ
อืม ผมก็ลงมาครับมันมาได้ยังไงวะเนี่ย ผมว่าน่าจะเมาแหละ
สนอะไรตัวตรงเนี้ยเนาะ
เมาอยู่แล้วแหละ บางนาเปล่า
บางนาเหรอ
เพราะบางนาก็อยู่นี่ไง มันข้ามถึงเฮ้ยน่าจะบางนาแหละพี่ ผมว่าน่าจะบางนาสงสารมอไซค์เลยโอ้
ใช่สงสารเขา
ขี่มาเฉย แต่ถ้าเมื่อกี้ถ้าใครพลาดไปไม่ประสานงานแน่นอน
เฮ้ยเดี๋ยวหลบ เดี๋ยวนะแป๊บนึง พี่นำส่งที่ไหนครับผม
ลอยศรีอุดมครับ ลอยข้าม เลยแยกศรีอุดมมาลอยข้ามแยกศรีเอี่ยมครับ มันจะเป็น ก่อนข้ามไป แมคโครสมุทรปราการครับก่อนข้ามไปแมคโคร
สักครู่นะฮะ สน.บางนาเดี๋ยวนะ10ส่งไหนพี่ส่งไหนครับ
เดี๋ยวไปรวมใจรักถูกหรือผมสอง
ลมใจรักฮะ
ใช่ครับ
ส่งลมใจรักโตพิมพ์
มีใครถ่ายรูปมาบอกไหมเนี่ย
ไอ้หนังรถเก๋งนี้มีเอกสาร ไอ้ มีอะไรสำคัญไหมใต้เบาะ
มีทรัพย์สินอยู่ใต้เบาะป่ะพี่ ไม่มีนะ
เสื้อผ้ากับ
หมวกกันน็อก
พรบ
เอาไหมพี่เสื้อผ้า ไม่เอาเนาะ โอเคเดี๋ยวรถติดต่อที่สน.บางนานะพี่ เพราะรถมันขับไปไม่ได้เลย
เดี๋ยวรถให้สนให้ตำรวจสนบางนามายกเข้าสนนะครับพี่
ติดต่อ
คุยกับญาติเรา
ไม่มีอะไรนะพี่ผมไปก่อน
เดี๋ยวจะเข้าโรงพยาบาล
ครับผมครับผมครับผมครับ
น้องมาไงเมื่อกี้
รถคันนี้ครับ
ขับมอไซค์ขึ้นมาเห็นเหตุการณ์ใช่ไหม ขับตามเข้ามาใช่ปะ
ที่เป็น โดนเฉี่ยวชนโดนรถเก๋งเฉี่ยวชนแล้วหลบหนีใช่ไหม
หนีไปเลยครับ
อ๋อรถเก๋งหนีรถเก๋งมาไหน
เขาประสานงานกันหรือว่าหนี
เหมือนจะเฉียวกันเลยครับ
อ๋อเมื่อกี้ไงคุณมันมีกระจกรถอันนี้อยู่ น่าจะเฉี่ยวเขา
พี่เห็นไหมว่าเขามาอะไรยังไง
รถเก๋งเขาย้อนสอน
อ๋อย้อนขึ้นมาเลย
ย้อนขึ้นมาเลย
ย้อนมาในเลนขวา
ชิ้นส่วนนั้นเก็บไว้เป็นหลักฐานใช่ไหม
ใช่ใช่น้องพี่ขอเบอร์ติดต่อไปได้ไหมเผื่อว่าจะถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกทีนึง เพราะว่าเผื่อเป็นข้อมูลเป็นประโยชน์ต่อเขาครับผม
ผู้บาดเจ็บให้การช่วยเหลือนำส่งที่รพ.รวมใจรัก พระนคร0409
ต้องรีบนะเขานำส่งก่อน
104เป็น
น้องรีบลงนะเดี๋ยวอันตราย เดี๋ยวตำรวจมาเดี๋ยวตำรวจมา
ถนนสัมภวุฒิ บาดเจ็บให้การช่วยเหลือนำส่งที่รพ.สมุทรปราการ ตามสิทธิข้าราชการ พระนคร0410
คือรถโตโยต้ารถ Honda Jazz นะครับ ฮอนด้า Jazz ย้อนสอนขึ้นมาในเลนขวา ย้อนสอนขึ้นมาในเลนขวาขับชนเขาครับแล้วน้องคนนี้น่าสงสารมากคือขับรถมาไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้อะไรเลยแล้วก็จู่ๆพอมาถึงจุดเกิดเหตุก็โดนรถเนี่ย โดนรถ ชนเข้าไปคือเขามาตามทางปกติไอ้ Honda Jazz มึงอยู่ที่ไหนวะ คือ แล้วเขาไม่รู้เรื่องด้วย แล้วสักพักก็มีตำรวจสายตรวจขับขึ้นมา2 คันวิ่งไล่ไปขับไล่ไปคันหนึ่งบอกไม่ไปไม่ทันละประมาณ5 นาทีห่างกัน5 นาทีก็ไม่น่าจะทันหรอก ไปสอนอดีไหมสอนอบางนาใช่ไหม
104เป็น 104เป็น ต้องแจ้งคุณชีพประการไหมครับตลอดตามร่างกายครับและใบหน้ารู้สึกตัวดีครับ
ดีนะไม่เป็นอะไรถึงขั้นผิดรูปผิดอะไร
ประสานงานข้อความได้ไป
คือขึ้นรถกู้ภัยได้ก็ใจชื้นแล้วไม่ต้องขอ advance น่ะ ไอ้แจ๊ด มึงไปไหนวะ กูอยากตามมึงจังเลย กูสงสารน้องเขา ไอ้ นอนไม่หลับอะเนี่ยสงสาร ไอ้ห่า มันเลนย้อนสอนขึ้นเลนขวามาเลยอะ มันหนีอะไรมาวะมึงไม่พอใจอะไรทะเลาะกับแฟนหรืออะไรยังไงวะ ทำความผิดอะไรมาวะ ทำไมมึงทำขนาดนี้วะ ลงไปถามอะได้ไหม ขอลงไปถามได้ไหม ชนแล้วหนีครับ คือต้องมาประสานเจ้าหน้าที่ครับเราไม่มีอำนาจหรอกแต่เดี๋ยวคุยกับเขา เพื่อนๆแป๊บนึงนะ พี่สวัสดีครับ จะแจ้งว่ามีมอไซค์จอดอยู่บนสะพานนะพี่
ชนตรงไหน
ตรงสะพานวัดศรีเอี่ยมเนี่ยครับพี่ตรงข้ามแยกถนนบางนาตราดไปมุ่งหน้าไมโครครับ
มีใครไปดูหรือยัง
ไม่มีครับมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นครับเมื่อสักครู่ มีรถ ฮอนด้าแจส ขับสวนเลนขึ้นมาบนสะพานฝั่งขาออกไป แล้วก็เฉี่ยวชนจักรยานยนต์
แล้วเป็นอะไรกับเขาครับ
อะไรนะ
เป็นอะไรกับเขา
ผมเหรอ
ใช่
ผมเป็นนักข่าวครับ เข้ามาแจ้งครับเพราะว่าบนสะพานมันมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่
อืม
ครับ
แล้วพี่จะไปไหนต่อครับ
อะไรนะ
แล้วพี่จะไปไหนต่อ
ผมเข้ามาแจ้งเดี๋ยวผมเข้าบ้านแล้วครับพี่จะไปยกรถไหมล่ะผมไปช่วย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวออกไปเอง เดี๋ยวทราบแล้ว
ทราบเรื่องแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวออกไปเอาครับพี่ไม่เป็นไร
ครับผมแต่ว่ามีคนช่วยเนาะ
นี่ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณที่แจ้งครับ
ครับผม คือไม่รู้ชุดสืบไล่กล้องอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวผมเดินมาห้องสืบดูตำรวจเฉยจัง ทำไมรู้อ่ะทำไมพวกคุณรู้อ่ะ นี่เขาเดินออกมาแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีร้อยเวรไปช่วยแต่ว่าพวกเขายกได้แต่มันอันตราย มีรถไปกี่คันเหรอครับ บอกยกได้นะบอกยกได้ผมกลัวว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนเพราะพวกเขาไปยกอ่ะคน ที่ตามขึ้นมาไม่รู้เรื่องหรอก มันบอกให้ผมช่วยบล็อกท้ายไหมเขาบอกมีรถไม่เป็นไรพี่ ยกได้ครับ ก็เอานะแล้วแต่ผมเป็นห่วงทรัพย์สินที่ว่า ของผู้เสียหายผมไม่อยากให้เสียหายไปกว่านี้หรือมีรถตามมาแล้วก็มาชนอีกอะไรอย่างเงี้ย แค่นี้ก็สงสารไม่รู้สงสารยังไงแล้วอะผมอะ จริง จากใจเลย ตอนนี้เขากำลังโทรประสานเขาออกมาถามบอกพี่อยู่ตรงไหนนะ พอบอกไปแล้วงงแบบว่าอ้าวแล้วมันสวนขึ้นมาได้ยังไง กูจะรู้ไหม ลุกไปดูก็จบอะ เราจะได้ช่วยคน ช่วยเขาติดตามหายิ่งปล่อยนานแล้วมันก็ยิ่งแบบมันก็ไปไกลอะ อย่างเงี้ย